เดี๋ยวขออาจารย์เอกนะยื่นมือไปก่อนถ้าหยิบเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็วันอื่นนะ เราต้องมีพระขนาดไหนผมก็ต่อพระผมเป็นหมื่นองค์นะ
อ่ะ โอไปหยิบสมเด็จวัดเกตกับแช่ไหมาดิ
เอาแช่หายตะกี้ตรงไหนแวบๆอาจารย์เห็นแวบๆ
ฮะ นั่นไงนู่น
ไม่ใช่
แช่ไหที่เป็นใส่กรอบสแตนเลสอะ
ใส่กรอบสแตนเลส
อยู่อยู่แถวนี้
สองสามองค์อาจารย์เห็นอยู่
อ่ะผมหยิบให้ดู
แวบๆ
อ่าตกลงโน้ตหยิบหรือผมหยิบ
อาจารย์เห็นแวบๆผมมาหยิบแวบ
ผมผมหยิบนะ
พูดมากกว่านี้จะโดนเตะก่อนหยิบแล้ว
อ่ะมีกรรมแล้ว
ๆตรงโน้น
โน่นไกลๆนู่นปะ
อยู่แถวๆโน้นอะเอาผมเดินไปหยิบอยู่ตะกี้นะ หรือว่าตรงนี้วะ
คุณคิดว่าพระเครื่องผมเยอะขนาดไหนจนหากันไม่เจอเลยทีเดียวเชียวเอาอยู่นี่
เออผมก็ว่า
อ่าอันนี้โน้ตหยิบครับโน้ตหยิบอันนั้นโน้ตหยิบ
เจอแล้ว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 เขาหยิบเองเขาหยิบเอง
อ่าโน้ตหยิบ
พี่โลปูตินของพี่ไปไหนอะยังไม่ได้ส่งเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สมเด็จพี่โลปูตินอะ
คืออะไรอ่ะ
สมเด็จหักอะวัดระฆังอะ
เมื่อวานอ่ะ
เออ
ก็ส่งวันนี้มันก็ยังไม่ถึงหรอกครับ
ส่งไปแล้วพี่โลปูติน
เพิ่งส่งวันนี้เอง
มันก็ประมาณสองวันแล้วครับ
นะ อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องราวของสมเด็จ
ไหนอาการมันเป็นยังไง
อ่าเรื่องราวของพระสมเด็จวัดแช่ไหเนี่ย ของพี่โลปูตินเป็นแบบนี้ อาจารย์เห็นยังไม่รู้เดี๋ยวผมเอารูปให้ดู
แช่ไหอาการมันเป็นยังไง
ไม่อันนี้ของพี่โลปูติน เป็นไงอาจารย์นี่
เอาเด็ดมาก อร่อยเหาะ
อันนี้คือมันเป็นวัดระฆังแบบไม่ต้องไปนั่งเถียงกับใคร นี่มันคือเนื้อพระสมเด็จโตยุคต้นด้วย ถ้าวัดระฆังที่ซื้อกันยี่สิบล้านไม่ใช่เนื้อนี้ให้เตะ
โอ้เนื้อเนื้อเนื้อคือ ไปทำผักครึ่งไข่ดีกว่า
และเห็นไหมอกล่อง เป็นพิมพ์เดียวกับที่แกะพระสมเด็จโตในหลายๆพิมพ์ไหม ฐานเขียง
เขาต้องเรียกพิมพ์ตลกหรือเปล่า แต่มันไม่ตลกนะเนื้อจัดจัด
เห็นไหม เนี่ยฐานเขียง อกล่อง นะไหล่ตรงนี่มันคือชัดเจนครับมันเป็นพิมพ์ของคนแกะพระให้สมเด็จโต ผมบอกเลยหักครึ่งหนึ่งเนี่ยไปแกะขายอ่ะคุณยังได้เป็นแสนเลย
เออสงสัยจะเป็นอย่างนั้นซะละพี่ก็เข้าใจลงทุนนะ
อ่ะอย่างเงี้ย
เอาไปซ่อมก็ได้
ในเรื่องราวของพระพิมพ์เนี้ย มันมีที่ทันสมเด็จโตกับไม่ทัน แบบเนี้ยคือทันสมเด็จโต นะแล้ว มีการปู่อ้นเนี่ยถอด เอาพิมพ์วัดเกตเนี่ย มาถอดแล้วสร้างพระ
ทำพิมพ์ใหม่
บรรจุไว้ที่วัดแช่ไห
ทำพิมพ์ใหม่ขึ้นมา
ถอดเลยอาจารย์
ครับ
เนี่ยถอดพิมพ์โดยการกดเอาจากองค์ที่สวยมาเป็นต้นแบบหูเพียงเล็กน้อย
แล้วก็แต่งพิมพ์ไงขูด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 
อ่าอันนี้หู อันเนี้ยคือถ้าวัดเกตอ่ะหูจะยาวแบบนี้เลยเนี่ยพอถอดมาเสร็จแล้วแต่งพิมพ์ออกมาใกล้เคียง แต่เนื้อมันจะต่างกัน พี่เอกบอกยี่สิบล้านเนี้ยยังอ่อนกว่า
เฮ้ย
เห็นไหมฮะคุณเห็นไหมฉะนั้นสมเด็จพิมพ์เนี้ย เนี่ยเขาเล่นเป็นวัดเกตกันมานมนาน มันก็เป็นวัดเกตจริงๆแต่มันไม่แต่ผมไม่ขอเรียกว่าพระวัดเกตครับถ้าเรียกว่าวัดเกตอ่ะ มันจะไปเถียงกันเรื่องเนื้ออีกนะ
อืม
จริงๆอันเนี้ยเราต้องเรียกพระพิมพ์หนึ่งของสมเด็จโต เนี่ยเรียกว่าเป็นพระสมเด็จโตอ่ะจบ เนี่ยแล้วก็มีการเอาพระโดยจะถอด มาทำพระที่ใส่บรรจุกูแล้วแช่ไห พี่พิพัฒน์ผมคงไม่มี power ที่จะไปทำอะไรถึงขนาดนั้นเอาว่าผมทำให้แฟนเพจผมเล่นพระได้มีความสุขพอแล้วที่อื่นอย่าไปยุ่งเบื่อ นะครับ เห็นไหมฮะ คุณเห็นเวลาคือบางคนอ่ะพูดแต่ไม่มีตัวจริงให้ดู คุณต้องใช้จินตนาการ โอ้ยสิงโตมันตัวใหญ่แล้วสิงโตมันสูงขนาดไหนอะ
มันต้องมีขนที่คอด้วย
เท่าร็อตไวเลอร์บ้านเราไหม
นั่นน่ะสิแล้วมันต้องมีหางมีผู้ผู้ด้วย
เออหรือมันจะสูงเท่าควายบ้านเรา
ใช่ไง โอ้มันน่ากลัวมากเลยนะอุ้งขามันใหญ่มาก
แต่ถ้าวันนี้เราไปเจอสิงโตตัวเป็นๆแล้วนั่งคุยกันเห็นกระตาเข้าใจไหม
ใหญ่มาก อันนี้ไงสิงโตนี่ก็ดูสิเออง่ายกว่า
ถ้าวันนี้ผมบ้าๆมาผมถามว่าอาจารย์สิงโตมีฮามอยไหม
เฮ้ยก็ดูสิมันก็นั่งอยู่ก็ดูสินี่ไงเออ
คืออ่ะ แล้วจะมีใครตอบได้ว่าสิงโตมีฮามอยเปล่า
ก็ต้องนั่งดูตัวมันสิเออถ้ามันมี
อ่ะมันตอบไม่ได้ไง
เออ
แต่ถ้าถ้าผมไปที่แอฟริกาผมก็จะดูว่าเออสิงโตมันมีฮามอยหรือเปล่า
ไปไปแอฟริกาแถวบ้านเราก็มี
เออ
มันก็เหมือนกับการคุยเรื่องพระมันต้องมีตัวจริงให้ดูแบบนี้มันถึงจะเข้าใจ
อ่าเนี่ยก็นี่ก็นี่ไงนี่ไงวันนี้ผมก็พูดก็คุยกันเนี่ยก็ดูสิเนี่ยทุกคนดูพระเนี่ยอย่า
แล้วเมื่อคุณเห็นแช่ไหกับ
ดูใบ
พระที่ทันสมเด็จโตเนี่ย มันต่างกันไหม โอไปแกะทั้งสององค์เลยไหม
ฮะ
แค่แค่เดี๋ยวนี้แค่เดี๋ยวนี้เลยสมรู้หน้า
มันไม่สุด
มันไม่สุดให้เห็นข้างเห็นอะไรเออ
เมื่อวานก็ ใช่ใช่เมื่อวานเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
แต่ถ้าแบบเนี้ย
เมื่อวานให้ใส่อันนี้ให้แกะ
ไม่ต้องไปเถียงกับใคร
อืม เอาไปแกะขายก็คุ้มเอออาจารย์ก็วิเคราะห์อย่างนั้นนะ
นี่ไม่ต้องไปเถียงใครนี่มันคือพระสมเด็จโตยุคต้นด้วยนะ
แง่แก่ซิแง่แก่
ชนิดที่เรียกว่าประเทศนี้ไม่มีวัดไหนที่เนื้อแบบนี้
นี่นี่นี่ไม่กี่วันนี้อาจารย์เพิ่งหลุดพระไปองค์หนึ่ง
ครับ อ่า
เสนอขายพี่วินกู๊ดไปสามหมื่นแปดแล้วพระไปไหลในไร่อาจารย์ละห้าหมื่นแปด
อืม
เป็นพระสมเด็จปู่ภูแต่มันเป็นสามชั้นยุคต้นเนื้อวัดระฆังเลยทุกคนพูดเหมือนกันเนื้อวัดระฆังเลย
ก็บอกแล้วพิมพ์ปู่ภูอ่ะ ที่เป็นพระสมเด็จโตแล้ววัวมาทอด
สามชั้นวัดระฆัง
เนี่ยฮะ
กิ๊บแก๊บกิ๊บแก๊บอร่อยมากองค์นั้นอร่อยมาก
อืม นี่
บอกแล้วให้
อย่างเงี้ยครับเล่นเป็นปู่ภู
ตามเด็กของเรา ครับ
ปัดหลังปัดแป้ง
ครับ
จริงๆเนี่ยเป็นปู่อ้น
ครับ
เนื้อเหมือนปู่อ้นไหม ก็ปู่อ้นทำ
ก็ใช่ใช่ก็สูตรของเขาเลย แต่อาจารย์ฮามากเลยงานประกวดราชบุรีรอบที่แล้วอาจารย์ได้มาโอ้โหเซียนพันทิพย์นี่น้องเราเลยเก่งมากเลยคนที่โคตรเก่งเลยไอ้นี่ซื้อพักเก่าสายตาดีเลย
อ่า อ่า
พี่เอกเนี่ยนะมันหลวงปู่อ้นหลวงปู่อ้นแน่นอนเลยพอซื้อเสร็จปั๊บเป็นไงรู้ไหมพอมาส่งโต๊ะปู่อ้น เด๋อกลับไปไม่ใช่อะไรอาจารย์มันไม่มีอ่ะพิมพ์เนี้ย แล้วทีนี้พระที่ไหนล่ะปัญหาของกูอีกแล้วพระแท้
เห็นไหมครับ ถ้ามีเม็ดเก่าๆบดใส่เป็นเป็นพระยุคหลัง
ชัดเจน
ถ้ายุคแรกมันจะเป็นเนื้อเดียว
มีคนเคยสอนผมดูพระรุ่นนี้นะ มีทริคหลังเป็นรอยนิ้วมือปุ๊บ
ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
สไลด์เหรอ
มันต่างกันไหม
เนื้อก็ต่างกันยุคกันแล้ว
มันต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วถามคุณซื้อบางขุนพรหมไม่ซื้อเนื้อนี้ให้เตะ
เอียงดีๆจะเป็นรอยรอยนิ้วโป้ง
อันนี้มันคือพระที่ทันสมเด็จโตกับไม่ทันสมเด็จโตแค่นั้นเอง แล้วคุณเห็นไหมถ้าเป็นพระยุคหลัง มันจะมีมวลสารเก่าบทผสม
แต่พระยุคแรก
ถ้าพระยุคแรกมันจะเป็นพระเนื้อเดียว
เป็นเนื้อของเขาเลยอ่าเป็นเนื้อของเขาเลย คือไม่ต้องเอาอะไรมาผสมเพราะเขาดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรมาบดผสมมันจะเป็นพระเนื้อเดียว
จะขาดใจตายไหมเนี่ยไปเรียนสองช็อต
ฉะนั้นเวลาผมซื้อพระเนี่ยผมชอบซื้อพระเนื้อเดียว
มันบอกถึงยุคสมัยใช่ไหม
เนื้อเดียวที่มีความเก่าถ้าพระที่มีอย่างอื่นบทผสมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็นพระยุคสอง นะครับ เพราะว่าผม ไม่อาจเอื้อมแล้วครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับพี่ภัทรพงศ์ ฉะนั้นเวลาผมซื้อพระเนี่ย ผมชอบพระเนื้อเดียวคือผมศึกษาพระเครื่องจากกรรมวิธีการผลิต ว่าในยุคนั้นมันมีเครื่องมืออะไรผลิตได้บ้างและความเก่าของอายุพระ ที่มันบ่งบอกบนองค์พระ กี่ปีกี่ปีเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง
ทำไมเขาต้องพูดว่าสมเด็จใส่ครกตำแล้วถ้าเกิดเป็นใส่กะละมังคนนี่เป็นไง
<laughs> ผมนึกบอกไงครับว่าทุกวันเนี้ยที่เราดูพระไม่เป็นเพราะประวัติที่เขาเขียนให้เราเชื่อมันผิดมันโกหกไงครับ วันนี้เอาประวัตินี้ไปใช้กันเถอะครับสมเด็จโตสร้างพระหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์มีบันทึกจากหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ซึ่งเป็นพระที่ทันสมเด็จโต นั่งถ่ายรูปคู่กับสมเด็จโต การจะหาพระสมเด็จโตอีกร้อยกว่าพิมพ์ที่เหลือเอาความเก่าเนี่ยไปใช้หากัน ขนาดอันนี้ว่าจัดๆมันยังแห้งไม่เข้าเลย เพราะอะไรเพราะนี่มันคือเจ้าคุณสุพจน์แปดห้า เห็นไหม เหมือนจะจัดมันยังแกร่งมันยังแห้งไม่เท่าเลยครับ ฉะนั้นผมชอบสมเด็จที่เป็นเนื้อเดียว นี่ครับเนื้อเดียว
อุ้ยเล่มนี้สิ่งที่ผมต้องรีบกุ๊บกิ๊บไปคือคาถาแล้วล่ะ
นะฮะอ่ะ ถามว่าเนี่ยผมมีให้คุณเห็นแล้วถ้าคุณสงสัยอะไรคุณก็ถามมา ครับพี่ภัทรพงศ์ผมบอกนะครับเซียนพระที่พูดได้เหมือนผมอะเยอะ แต่เวลาเขาเปิดไลฟ์คนดูสิบคนยี่สิบคนเขาจะอยากไลฟ์ไหมล่ะ
เหนื่อยเปล่าๆขนาดผมยังต้องขอทีละห้าสิบคนทีละร้อยคนช่วยผม
สิ่งที่ผมนั่งทำอยู่เนี่ย ผมอยากทำผมมาอยู่ได้แต่พี่น้องผมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่ไม่ได้ พระแท้ถูกรังแกโดยพ่อค้าพระ
เพราะของมันจะต้องขายอะเนาะ
ผมจึงต้องมาทำให้เพื่อนๆเนี่ย นะรู้เรื่องราวของการดูพระให้เป็น แน่นอนครับลูกค้า ไม่ซื้อพระหรือซื้อแล้วคืนมีสามอย่าง หนึ่ง นะฮะ ถูกสวด สองดูไม่เป็นสามเบื่อ ซึ่งไอ้เบื่อ ถูกสวดดูไม่เป็นเนี่ย มันเกิดจากอะไรอาจารย์ มันเกิดจากไม่มีความรู้ ถ้ามีความรู้ ถูกสวดไม่สะเทือน เห็นไหมดูเป็น ถูกสวดไม่สะเทือนดูเป็นไปหาซื้อองค์ที่สองได้แล้วเอามาขายมีกำไรคุณจะเบื่อไหม
นั่นน่ะสิ
ไม่เบื่อ
หลักใหญ่ของการเล่นพระตอนนี้คือคุณไม่มีความรู้ไง ถ้าคุณมีความรู้ดูเป็นสวดไม่สะเทือนไปหาพระมาขายได้มีกำไรคุณจะเบื่อไหม
ไม่เบื่อ
แล้วตอนนี้มันมีใคร ที่เปิดไลฟ์มาแล้วให้ความรู้ทำให้คนดูพระเป็นมั้งอะ
ทำ
นั่งมองแบบนี้เป็นแสนแบบนี้เป็นล้าน แล้วมันดูแท้ยังไงวะ ครับอ่ะโอเค ผมถามอย่างเงี้ย เลี่ยมทองลาหูอาจารย์กิ่งคุณโดนสองแสน แต่ถ้าคุณดูเป็น บ้านเพื่อนคุณมี คุณอาจจะซื้อห้าพันก็ได้ หรือขอเพื่อนฟรีก็ได้ถ้าคุณรู้ลายมือเป็นยังไงสินการแกะเป็นยังไงอาจารย์กิ่งง่ายนิดเดียวครับเขาวาดสี่เหลี่ยมก่อนแล้วค่อยเติมตาเติมปากเติมจมูก เอออันนี้เรื่องจริงนะบางครั้งคนสวดยังไม่มีพระแท้ให้ดูสักองค์เลยยังไม่เคยซื้อพระแท้ด้วย อ่ะไป ก็ผ่านกันไปนะวันนี้ อ้าวอยากจะได้อะไรโอ้สี่ทุ่มครึ่งถึงเวลาที่เราจะไปฮะบึฮะบุยกันแล้ว คนก็งง
มันคืออะไรอะเบื่อเพิ่งเคยได้ยิน
อาจารย์คนอยู่ใกล้ผมมันงงหมดอาจารย์
เออของผม
อาซูมูด็อกอาซูมูไซ
เออเออ
อดึกอดือยคนอยู่ข้างตัวผมงงหมดอะแต่มันเป็นภาษาที่มันต้องฟังสเตทหางเสียง
เข้าใจเข้าใจของผมก็มี
ถึงจะรู้ความหมาย
ของผมก็มีกลางวันผมก็มีเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออ
อ่า อ่ะไปเอาพระวันนี้มาที่มีอะไรแบ่งเพื่อนๆมั่ง
เอามามาใครมีสมบัติอะไรพร้อมจะสละทรัพย์
อ่ะ ต่อไปความรู้ได้แล้วใครอยากจะซื้อพระไป